อ่ะ save นี้ปะ ข้อแรกข้อล่างล่ะ มันมาทำเพื่อความแข็งแกร่งขึ้น ถ้าเกิดเลือกข้อล่างผมว่ามันน่าจะเปลี่ยนในเรื่องไปเพราะว่าความต้องการของเราเปลี่ยนไปนะครับ แต่เลือกข้อบนนี่ผมว่าตายอย่างเขียด I don't know นะ <laughs> หรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะรอดก็ได้นะก็ลองดูทุกวิถีทางแล้วกันนะครับ รีบไปรีบข้ามไปช็อตนี้ เองต้องการอะไรเบอร์ต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้น สังเกตจากนี้แดงชัดๆอันนี้แดงปานกลางอันนี้เขียว <laughs> ไม่รู้สินะ <laughs> วิเคราะห์เข้าไป What the sound ตึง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  ใช่แล้วฉันต้องการที่จะเข้มแข็งขึ้นฉันก็เลยรู้สึกอย่างนั้น แต่ ตลอดเวลาที่ผ่านมาใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้เว้ยอะไรวะ เหมือนได้โผล่มาวะ เอาไม่มีคำพูดอย่างเงี้ย และแบบนี้ก็ไม่มีทางที่ฉันจะ I can back out now ฉันจะไม่มีทางที่จะยอมแพ้ถ้าเกิดฉันมาไกลถึงขนาดนี้แล้วถ้าเกิดฉันปกป้องเอ็นเจไม่ได้แล้วฉันก็จะอ่อนแอไงล่ะ What the เอ๊ะ อะไรวะ ได้อะไรมาอุ้ยเกิดอะไรขึ้น What the มืด เอ๊ะ เอ็นเจคือแวมไพร์ เธอไม่ใช่แวมไพร์นะ เอ๊ะ เธอจะฆ่าฉัน ไม่ใช่อย่างนั้นนะเธอไม่เป็นอย่างนั้นเสมอนะ แต่เสียงของเธอบุคลิกของเธอก็คือเอ็นเจไม่ใช่เหรอ ไม่รู้สินะ ถามฉันเลย พรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ ฉันไม่กลัวหรอก ใช่แล้วไม่มีเวลาแล้วฉันต้อง ไม่มีเวลาที่จะคิดอะไรต่ออีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ถ้าเกิดฉันทำบางอย่างเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้แล้ว ไอ้ของนี่มันคือของที่เอ็นเจเก็บไปปะ อะไรวะ อาวุธเหรอเอาปืนเหรอใช่แล้วฉันคิดว่า ฉันควรจะจัดการมันอีกสักครั้งหนึ่งนะ What the จัดการอะไร งงแป๊บ เอ๊ะ อ่ะ save ทับนะครับ อุ้ยตกใจอีกแล้ว ทำไมซินเทียเอ้ยซินเทียเปลี่ยนไปเฮ้ย เปลี่ยนไปแล้วอ่ะเอา อ่อนแอ <laughs> อะไรเนี่ย อีโง่อีอ่อนแอฉันเกลียดนาย ฉันรู้มาตลอดแล้วนะทำไมต้อง ฉันก็เลยพยายามอย่างหนักไงล่ะ ออกไปนะซินเทีย ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะไม่ใช่อย่างนั้นเลยเธอไม่รู้อะไรเลย เอ็นเจ เห็นเธอหรือเปล่าตลอดเวลาที่ผ่านมาไอ้โง่เอ้า อะไรเนี่ยทำไมต้องทำงานกับฉันด้วยอ่ะ อุ้ย what the hell บอกดีๆก็ได้นะ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ เดี๋ยวก่อนสิ ฉันต้องคุยกับเธออีกหน่อยได้ไหมอ้าวไปซะแล้ว อะไรอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่หนีฉันไปอีกแล้วเนี่ย ฉันรู้แล้วนะฉันอ่อนแอแล้วก็ทุกอย่างนะทำไมต้องพยายามที่จะทำให้แข็งแกร่งขึ้นทำไมเหรอ ก็เพราะฉันต้องแข็งแกร่งขึ้นนี่แหละฉันต้องโตเติบโตขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น สิ่งที่ฉันต้องการคือสิ่งพวกนี้ใช่ไหมล่ะ วันเสาร์แล้วซึ่งเนื้อเรื่องน่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับ นะน่าจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนแล้วแหละเปลี่ยนเยอะเลยเท่าที่เห็น ก็ผมไม่รู้เอาในที่สุดฉันมันข้ามจุดนี้เลยเหรอวะฉันออกจากที่นี้ได้ใช่ไหม แล้วเราคงอ่ะปะ เอ๊ะเราควบคุมเอ๊ะ ทำไมเราคุมเอ็นเจวะ เอ๊ะมันแปลกๆนะ แล้วทำไมเอ็นเจเห็นภาพอย่างนี้วะ เอ๊ะ เอ๊ะแล้วเราควรทำไงเดี๋ยว เมโมก็อ่านได้ เอ๊ะขึ้นก็ขึ้นได้ มืด มันสภาพเหมือนเอ็นเจ เห็น เหมือนปกติปะวะ หรือมันสุดท้ายเป็นงี้อยู่แล้วปะ ไอเทมมีอะไรปะมีปืนไม่เอ็นเจมีปืน <laughs> เบอร์มีปืนไม่ใช่เหรอเอ็นเจมีปืนซะอย่างนั้นแล้วของเอ็นเจไปไหนพวกกุญแจอะไรเงี้ย โอ้ช่างเถอะคิดไปก็ช่วยอะไรไม่ได้เอาอีกรอบนึง เนื้อเรื่องต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนี่จบ <laughs> ฮัลโหลมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลัง เอ๊ะ จะไปไหนวะเอ็นเจเนี่ย เอ๊ะ แล้วเบอร์เบิร์นไปไหนวะ อยู่หมดแล้วไฟกับพ่ออยู่อ่ะ มันแปลกนะ <laughs> เนื้อเรื่องมันแปลกไปนะแล้วโอ้ย what the เสียงปืนปะ what ฮะที่นี่มัน ที่นี่อะไรเหรอ ที่นี่มีอะไรเหรอ <laughs> อุ้ยอีกแล้ว ใครยิงอะไร มันแปลกมากเลย บนลูปอ่ะเนี่ย อุ้ย วนลูปอ่ะเนี่ย เมื่อฉันจะเดินยังไงก็ตามมันก็ไม่เปลี่ยนไปเลย เอ๊ะ เอ๊ะ เริ่มมืดลงปะนั่นพระจันทร์สีแดง เห็นชัดเจนแจ่มแจ้ง วนลูปเดิมอุ้ย what the อะไรเหรอ เอ๊ะ อะไรวะเสียงใครอะ ฮัลโหลใจเย็นๆนะใจเย็นๆพวกเราเจอมันแล้วมันแวมไพร์ไงล่ะอ้าวชิบหาย อีก bad end หนึ่งเอากำไม่ใช่ คุณพวกคุณ พวกนายมีปืนทั้งหมดหรือเปล่าใช่ไหมล่ะเตรียมตัวให้พร้อมพวกเรายิงพร้อมกันนะตามสัญญาณนี้นะ ทำไมต้องยิงไปที่ฉันล่ะทำไมต้องยิงทำไมพวกเธอฉันไม่ทำอะไรซะหน่อยอะ หุบปากได้แวมไพร์บ้าจริง การที่ได้เด็กเด็กอย่างเธอมาเนี่ยกลายเป็นปีศาจด้วยเนี่ยอันตรายเหลือเกินอ่ะแวมไพร์เหรอ อุ้ยนานเบอร์มาช่วยเบอร์ วิ่งหนีไปซะเอ็นเจ ทำไมเกิดเรื่องนี้ขึ้นกับฉันได้ไง แล้วแวมไพร์คืออะไรกันแน่ ฉันคิดว่าฉันจะได้ออกจากที่นี่บ้านหลังนั้นแล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ย ออกห่างไปนะออกหลบไปนะเบอร์ ไม่ หลบออกไป ไม่มีทาง ฟังนะหลบออกไปไม่งั้นฉันจะ เนี่ยแม้แต่เธอฉันก็จะยิงนะ ก็ยิงมาสิวะ ฉันรู้ว่าต้องเกิดเรื่องนี้ขึ้นเห็นเปล่า เธอเป็นอย่างนี้เสมอเลยพ่อก็ ฉันก็เตรียมตัวที่จะพบพวกเขาแล้ว ฉันรู้ว่าต้องเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นแน่ๆกับฉัน แอนเจ เธอเข้าใจใช่ไหมล่ะตอนนี้ พวกเขาอ่ะเป็นของจริง พวกเขาเอาจริง ออกไปเดี๋ยวนี้เลยรีบๆไปซะไม่งั้นเธอจะตายนะ What the ได้ก้าวหนึ่งแล้วหลบเองนะมันเดินเองนะครับ หลบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอแล้วไม่มีใครคิดจะตามมาเลยเหรอ <laughs> คืออะไร คือเรื่องที่หลบง่ายไหมปะ ไม่รู้สินะเราจะไม่ <laughs> ยุ่งแล้วกันนะครับ เรื่องนี้ NG จะไม่ยุ่งอุ้ยซินเทียสวัสดีผมมาได้จังหวะมากเลย NJ ตอนนี้ เธอเริ่มรู้ตัวแล้วใช่ไหม ทุกอย่างที่เธอเห็นก่อนหน้านี้ เป็นสิ่งที่คิดจินตนาการขึ้นมาเอง ซินเทียเธอหมายความว่าไงอ่ะ เธอได้ยินมันแล้วทั้งหมดไม่ใช่เหรอใช่ไหมล่ะ เสียงที่เรียกเธอ เสียงที่เรียกเธอ What the ฮะ อะไรอ่ะเนี่ยที่นี่ที่ไหนแล้วเสียงมันเรียกฉันมาทำไมที่นี่ เสียงที่เรียกฉันอ่ะ ข้างล่างมันมีทางไปต่อแล้ว ฮะโซโลมอนกันดี้เหรอ แม่อะไรคือแม่เดี๋ยว โซโลมอนกันดี้คือแม่เหรอโซโลมอนกันดี้เกิดในวันจันทร์ชำระล้างในวันอังคารแต่งงานวันพุธป่วยวันพฤหัสแย่ลงวันศุกร์ ตายวันเสาร์เผาวันอาทิตย์นั่นคือจุดจบของโซโลมอนกันดี้ เขาตาย ในสัปดาห์เดียวโซโลมอนกันดี้ เป็นคนที่ ผ่านอะไรมาเยอะนะเนี่ยรีบร้อนมากเหลือเกินอ่ะใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วเขาตายในสัปดาห์เดียวแต่ว่า สัปดาห์นั้นอาจจะสั้นนะแต่ฉันคิดว่า มันยาวนานกว่าที่เธอคิดนะ เหมือนกับชีวิตอะนะ ฮะ แล้วเธอล่ะเอ็นเจถ้าเกิดเธอรู้ว่าชีวิต สัปดาห์สุดท้ายของเธอจะมาถึงเธอทำอะไรล่ะ พี่ไม่ต้องการจะรู้มันนะเพราะว่า ฉันอยากจะกิน <laughs> ขนมหวานวันอาทิตย์นะใช่ไหมล่ะแล้วก็อยากจะเล่นกับเบอร์อีกหน่อยอ่ะ ก็คงงั้นมั้งอุ้ยวัดเดินตกใจเสียงดังเหลือเกิน แองเจ ทำไม อะไรอุ้ย แล้วไก่ไปไหน ไก่อุ้ย what the hell อะไรเกิดอะไรขึ้นแองเจได้โปรดฟังฉันนะโอ้มันรีมิกคำพูด นี้ใหม่เพราะว่า เสียงตอนที่ระหว่างกินข้าวแล้วก็บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเหรอนั่นมีโต๊ะโป๊กเกอร์เอ้ยโต๊ะโป๊กเกอร์ด้วยฮัลโหลอุ้ยนั่นอีกรอบหนึ่งแล้ว ได้โปรดเถอะ เอ็นเจฟังฉันนะ ต้องปลอดภัยต้องช่วยให้ได้ มืดแล้วทุกอย่างมืดหมดแล้ว ให้กูเดินทำอะไรต่อไปดีกูนั่งลงได้ไหมนั่งรอมันตึงทีหนึ่งโอเคนั่งได้ แองเจ เธอคงรู้แล้วสินะเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะแปลกขึ้นแปลกขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ ใช่มันมืดไปหมดเลยกดเดินไม่ได้ด้วย เอ็นเจ ไรเหรอ เอ็นเจตื่นสักทีดิวะน่าได้ยินนะใช่ไหม ชัดไหมว่าเสียงใคร ชัดใช่ไหม ไม่ชัดก็ฟังอีกสักทีได้อีกทีหนึ่งไหม เอาวัดเลยเอากลับที่เดิมแล้วทำไงอุ้ยเอ้ยใครอะ แอนเจ อะไรเหรอ เลือดใส่เลือดนั่นน่ะแอนอุ้ย what the เฮ้ย เลือดอะไรเหรอ เลือดเขาทำไมเหรอ what the ปิดตาทำไมเหรอ แม่ ฉัน แม่มีอะไรเหรอ ใช่แล้ว ฉันรู้ความจริงฉันคือแวมไพร์ ฉันคือคนที่ฆ่าซินเทีย สิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กๆพวกนั้น ว่าเด็กๆพวกนั้น และพ่อและแม่ก็ด้วย หมายถึงแวมไพร์ฆ่าทุกคนแล้วเหลือแต่เอ็นเจได้ไหมเบอร์ จะเป็นยังไงต่อไปเอาว่าเดินโดนมัดแล้ว นี่เป็นเชือกพิเศษนะจ๊ะที่ใช้สำหรับแวมไพร์ก็มัดเธอได้ใช่ไหมล่ะนั่นไม่หลุดเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> บ้าจริง ว่าเดเสียงอะไรวะ โอ้ยอ๋อมันมัดมันรัดเรื่อยๆเชือกวิเศษเจ็บมากเลยบ้าจริง ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยนะ ฉันทำอะไรไม่ได้อีกแล้วไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะ ไม่ได้สักนิดนึงสักนิ้วเดียวโอ้ใช่ถ้าเกิดฉันใช้มีดนี่ตัดเชือกนี้ได้แล้วก็ มือฉันก็จะได้คงจะเลือดออกแน่ๆแต่ว่าก็ต้องลองดูหน่อยแล้วมั้ง โอเคเลือดออกใช่ไหมล่ะอ๋อเลือดออกมือเอื้อ เอ๋ อ้าวหลุดเฉยอ้าวโอ้ย ดีฮัลโหลสวัสดีดี มอเตอร์ซาวเรียกดีมานี่นะ ดีจะโผล่มาใช่ไหม ซาวนี้มันมาแล้วนั่นไงดี แกอุ้ย ล้ม โอ้คุณพระช่วยหยาบคายเหลือเกินที่ทำอย่างเงี้ยคนอื่นที่เพิ่งเจอนะจ๊ะ คนจะยิงปืนใส่คนบนบ้านตัวเองแทนที่จะ ถามอะไรกันหน่อยหรือไงใครอยู่วะ question mark 3ตัวด้วยอ่ะ <laughs> เธอจะบอกว่าฉันไม่รู้จักเธอไม่ได้หรอกนะ เธอคือสายเลือดบริสุทธิ์ที่โจมตีหมู่บ้านเมื่อปีก่อน ทำไมเธออยู่ที่นี่ล่ะเอ็นเจเธอ เอ็นเจ เด็กคนนั้นน่ะเหรอใช่ไหม เธอมีพลังเหนือธรรมชาติอันเนี้ยรู้เปล่า เป็นแวมไพร์ครึ่งหนึ่ง เธอยังมีความรู้สึกของเธออยู่ใช่ไหมล่ะ เธอตกอยู่ในอันตรายอยู่นะจ๊ะรู้เปล่าแต่ต้องขอบคุณเธอนะเธอเริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ แค่แกเท่านั้นน่ะฉันจะไม่ยกโทษให้แกเด็ดขาดฉันจะฆ่าแกเดี๋ยวนี้เลย เธอคิดจะว่าจะฆ่าสายเลือดบริสุทธิ์ได้หรือไงอ่ะกับแค่ปืนธรรมดาทั่วไปอย่างนั้นน่ะ ไม่งั้นก็ต้องหาอะไรแรงๆหน่อยสิฉันคิดว่าฉันขอแนะนำเธอให้ทำอย่างอื่นดีกว่านะ หมายความว่าไงกันแน่ เมื่อถึงจุดจบแล้วล่ะนะตอนนี้เธอเห็นเหตุผล เธอเห็น เธอเข้าใจฉันบ้างหรือเปล่าเนี่ย เธอคิดว่าจะจัดการฉันยังไงเหรอเนี่ย ทำไม ฉันต้อง ปล่อยเธอไป ไม่ได้หมายความอย่างนั้นซะหน่อยนะจ๊ะถ้าเกิดเธอจะทำต่อไปก็ได้ แต่ก็ไม่มีผลหรอกนะจ๊ะถึงเธอจะพยายามแค่ไหนก็ตามก็ไม่มีทางทำอะไรฉันได้หรอกนะรู้เปล่า เธอไม่เป็นห่วงเอ็นเจหน่อยเหรอจ๊ะ ฉันจะ นำตัวเธอมาแล้วกันนะ แล้วเธอจะได้ยอมแพ้สักทีนะ ไม่ ทำไมไม่ล่ะ เพราะว่าฉันแข็งแกร่งไงล่ะ และทำไมฉันต้องฟังแกด้วยล่ะ <laughs> What the ทำท่าอะไร มีการกลางมือด้วยเอ๋เอาหายไปแล้ว What the hell เอากำ ต้องไปดูแองเจละ แล้วเรารอดมาได้ง่ายๆแล้วไม่มีใครจัดการเราเลย <laughs> แอบงงเบาๆแต่ไม่เป็นไรตามแองเจ What the มีทางบอกด้วยขอบคุณมาก อุ้ยแดง ทางใช่ถูกทางเหรอ ถูกทางเหรอ อุ้ย fairy เต็มเลย เอ๊ fairy อะไรเนี่ยพวกนี้มันอะไรกันแน่ What the ปาร์ตี้สนุกสนุกพวกเรามีปาร์ตี้ปาร์ตี้จบแล้วเหมือนเดิมเลยอ่ะ อาหารวันนี้วันเสาร์ อาหารหนึ่งเดียวที่จะเป็นอาหารที่อร่อย อันที่จะเป็นอาหารคือตัวไหนกันแน่นะตัวไหนกันแน่เหรอกูใช่ไหมอย่านะ ยังมีเหลือตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ มีแต่คนโง่ที่ทำเป็นเข้มแข็งนะจ๊ะแก ว่าเดอะซินเทียโผล่มา เอ๋ซินเทียว่าไงเหรอ ซินเทียอุ้ยน่ากลัวกว่าเดิมอีกสัตว์ อะไรอ่ะผมมาช่วยหรือผมมาฆ่า เอ้ยมันวิ่งเองนะเป็นไง พวกมันตามมาฉันมาแล้ววอดอุ้ย อ๋อ ถ้าเดินชนเป็นไรปะ ไม่กล้าชนวะ เดินอ้อมเดินอ้อมลงมาลงมา มี fairy ดักรอด้วย เดินอ้อมไม่ได้เดินอ้อมเล่นนะครับ They see me rolling dating at cool แต่เมื่อกี้ข่าวมันทะลุนี่นะนั่น โดนแดกแบบ โดนแดกไม่เป็นไรปะไม่เห็นเป็นไรเลยต้องโดนแดกเดินเลยข้างเหรอไม่เอาแล้ว เดินมาโดนแดกได้เฉยๆนะครับรอบนึง คงไม่ทำให้เอ็นเปลี่ยนหรอกนะ ไม่น่าแค่โดนแดกนิดๆหน่อยๆ แค่โดนสะกิดที่ใบหน้าหรือว่าลำตัวนิดหน่อยคงไม่เป็นไรเอากลับที่เดิม เกิดอะไรขึ้น What the เอ๋ เอ็นเจ เกิดอะไรขึ้นเยอะ นิ่ง อีกาเหรอ ใช่ปะหรือนกธรรมดาหรืออะไร หรือแวมไพร์แวมไพร์จริงๆ <laughs> แล้วแวมไพร์จ๋าสวัสดี รู้เหตุผลแล้ว ใช่ไหมเนี่ยเอ็นเจ ว่าไง เดินมาคุยกันซะเดี๋ยวนี้เลย ว่าไงเอ่ย ฉันบอกให้เธอเลิกปฏิเสธหมู่บ้านนี้สักทีดิ เธอเป็นนักล่าไม่ใช่เหรอ เธอต้องฆ่าแวมไพร์ไม่ใช่เหรอ เอ็นเจ ทำไมเขาว่าไงอ่ะ แบบนั้นมัน ฉันนั่นอยากจะบอกว่าเธอทำให้ฉันรำคาญนะ กรรม กำ เอาไงต่อดีนะครับท่านผู้ชม การมีอยู่ของเธอ มันน่ารำคาญสำหรับฉันนะ ถึงงั้นก็ตามฉันก็ไม่มีทางชนะพ่อเธอได้หรอกนะ ไม่มีทางเป็นนักล่าได้ และ ไม่มีพลังพอที่จะเติบโตเป็นอย่างพ่อของเธอได้ เธอต้องถูกฝังลงไป ถ้าเกิดตามฉันมาอย่างนี้ ทำไมคนในหมู่บ้านถึงอยากฆ่าแวมไพร์น่ะเหรอ เธอก็รู้นี่นาเบอร์ เธอต้องการให้เกิดขึ้นเหมือนกับปีที่แล้วหรือไงกันแน่ ฉัน ไม่ต้องการที่จะทำให้ผู้คนต้องแย่ไปกว่านี้อีกแล้วไม่มีทางอยู่แล้ว ถ้าเธออยู่กับฉันต่อไปอีกนานกว่านี้เธอก็จะจบลงเหมือนกับซินเทีย ถ้าเกิดสิ่งต่างๆเป็นอย่างนี้แล้ว ฉันอยากให้เธอฆ่าฉันเดี๋ยวนี้เลยดีกว่า ฆ่าฉันเดี๋ยวนี้เลยฆ่าฉันเดี๋ยวนี้เลย ถ้าเกิดเธอไม่ฆ่าฉันจะ เปลี่ยนร่างแล้วใจเย็นๆนะแองเจเพิ่งตัวสอนสีแดง แองเจโอ้ยชิบหายวัดเอากอด อุ้ยอย่าแดกข้าพเจ้าเลยแองเจ เลือดข้าไม่อร่อยหรอกนะได้ข่าวดูดไปบ่อยแล้วนี่นาอย่าดูดอีกเลยหมดตัวอ้าวล้มจะไง What the แองเจตายตายบ้าอะไรตายง่ายไปปะ แล้วไม่ทำอะไรตายเฉย ไม่น่า อย่างนี้ไม่น่ารักเลยอ่ะ เอ็นเจอ่าฮะยังไม่ตายจ้า ฟื้นขึ้นมาอีกใช่ไหมยังขำอยู่ได้ ยังไม่ตายโอ้ไปไหนอ่ะแองเจไปไหนอ่ะอ่าฮ่า ใจเย็นๆนะแองเจจ๋า ขำอยู่ได้ What the เกิดอะไรขึ้น ลาก่อนเบอร์ลาก่อยคืออะไร แต่จันสีแดงจะไปไหนเอ็นเจจะไปไหนลาก่อน จะไปไหนเอ็นเจจะไปไหน อ้าวกำ ไปซะละ เอ็นเจ แล้วกูควรทำอะไรต่อไปดี ไม่อย่างนี้มันไม่ดี มัน บอลเสียงนี่อีกแล้ว ใครจะมาอีก แวมไพร์กันหรือ เส้นทางที่ฉันเชื่อ ไปถึงท้ายที่สุดเหรอ ฉันนั้นอยู่ตรงไหนกันแน่ที่ฉันความเชื่อของฉันกัน ควรจะอยู่ที่ไหนกันแน่นะ แอนเจฉัน เพื่อช่วยเธอแล้ว เพื่อช่วยเธอแล้วจะไม่ยอมหยุดเด็ดขาด รอไหมรอ ขอ save ก่อนได้ไหมแล้วต่อเข้าหน้าได้ไหม ฮะ เดี๋ยวจี้ จบงี้จริงเหรอ ไม่จะมีหลายฉากที่ผมยังพลาดไปแน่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 ชัวร์ มันต้องมีอีกสิ เฮ้ยจบอย่างนี้ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่จริงอ่ะผมว่านะ แต่นะผมนึกก่อนจริงนึกมันต้องมีดิผมเห็น ผมเปิดไปในผมเปิดดูโฟลเดอร์ picture มันยังมีอีกอ่ะยังมีอีก <laughs> ไม่อยากคือผมเห็นคร่าวๆแหละแต่ผมรู้ว่ายังมีอีกอ่ะ นั่นเจออะไรอีกวะ แวมไพร์หนีไปเหรอ ฉันปล่อยให้เธอหนีไป ฉันทำด้วยความคิดของฉันเอง การเป็นลูกชายของนักล่าแวมไพร์ก็ยัง ฉันยังคงเป็นคนที่ไม่เข้าใจอะไรเลยนะ เกี่ยวกับสิ่งที่แวมไพร์เป็นเนี่ย แล้ว ความแย่ของมันเนี่ย ฉันขอโทษจริงๆนะครับผมขอโทษจริงๆนะครับ เธอคิดว่าเธอจะได้รับคำขอโทษเพราะว่าเธอขอโทษงั้นหรือ โลกมันไม่ง่ายขนาดนั้นแล้วรู้เปล่า ใช่แล้ว ฉันไม่คิดว่าคุณจะยกโทษให้หรอกนะ ฉันก็แค่บอกสิ่งที่ฉันรู้สึกเท่านั้นเอง เธออาจจะไม่มาหมู่บ้านนี้สักพักหนึ่งหน่อยนะ แต่อาจจะอีก5 ปี 10 ปี ถ้าเกิดเธอโผล่ขึ้นมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เมื่อถึงเวลานั้นแล้วฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหนีไป ฉันจะพาเธอกลับมาโดยไม่ล้มเหลว ด้วยมือของฉันเอง ในฐานะนักล่าที่เติบโตแล้ว วอร์ด ความเชื่อใจในตัวเธอมันหายไปหมดแล้วนะรู้เปล่า เธอต้องฝึกฝนมากกว่านี้แล้วก็ทำงานหนักมากกว่านี้มากกว่าเดิมมากกว่าใครทั้งนั้นนะครับ ผมทำเต็มที่ครับ พอแล้วล่ะ ลุกขึ้นมาซะ วอร์ด เอ จะโตขึ้นมากนะเบิร์น วอร์ด แปลกใจแป๊บ <laughs> งั้นเลย ทำหน้าเคแบบทุย ก็คงงั้นมั้ง normal end นั่นไงยังมี true end ให้เราค้นหาอยู่นะครับ ตอบข้อแรกจริงเหรอ I don't know แหละ อ่ะลองก็ลองโอเค part หน้าครับกับ True Ending จะเป็นยังไงต่อคราวหน้า กับ Fantasy Maiden Odd Hideout โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้แหละไปละ บ๊ายบาย